5 4 3เลย
ไป
โอ้มืดฝนมาแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องลมก็มาแล้วเบิ่งน่ะมืดมาแล้วทั้งผู้ เอากะเมื่อหาตั้งหลักจะข่าวนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกซะก่อนถ้าก็จะมา เอามือนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักล่าป่าอยู่แล้ว กะอยู่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก้านะครับผมเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ นู่นน่ะบรรยากาศดีแฮง
โอ้เสียงฝนมา
ห่วยฝนมาแล้วพ่อทั้งผู้
ไม่เดือดหรอก
ฝนมาแล้วนะครับ
จริงจริง เดี๋ยว
ทีมงานนะครับ มานำกัน3คนเดี๋ยวมื้อนี้
เป็นแบบแล้วเนี่ย
นี่หน่อยแต่ว่ามีคุณภาพนะครับผม
ว่าจะสารคดี
โอ้
ถ้ามีสารคดีเอาครับพี่น้องครับคือเก้ามันในกระเด็นฝนฟ้าคะนองนิดนึง
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
อากาศแปรปรวนนิดนึงครับฝนฟ้าคะนองเป็นไงครับ ยานไปน้ำขึ้นมาเป็นโบเกต
ฝนตกครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับฝนตก เดี๋ยวละ ลงไปเบิ้งเพิ่นยามตุ้งเด้อบัดนี้ ยามตุ้งเอาปลาน้อยนะครับเอาปลาเข็ง เอามาปิ้งนะครับกินกับตำโท่ตำหุ่งกระเซียบนะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ้งก่อนฝนมาอีละนะครับ นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวคนยามตุ้งไปทางเรือเนาะบาด ได้อยู่เปล่า
ได้เสือเขาส่ง
บ่
มือเสือ มือเสือส่ง
โอ้
เพื่อฝ่ามือไว้ว่า
เพิ่นมายามมาได้หรอว่างานนี่
เขาอยู่นี่บ่อยู่หันนี่
อืม
ถูนี่กะ
ได้ยามตุ้งกับยามมือแล้วนะครับ
รอบหน้าจะเห็น จะได้กับพยายาม
เพิ่นถามอยู่เดี๋ยวบางท่านนี่
ถามมาเสือ
ถามนะฮันแล้วเพิ่นเสื้อกระสอบใดฮอตเมียนในฮอตครึ่งกระสอบผมบอกบางท่านนี่
ว่าไม่ได้เพื่อนกันแล้วปากข่าวที่ขนาด
เอานะครับ มื้อนี้ก็ เบิดความสนุกละนะครับ ฝนตกครับผมมาหาปลานะครับกะ มือได้แน่ มือไม่ได้แน่นะครับ มือหมานมือไม่หมานนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม มื้อนี้ก็ขอยุติ ความสนุกไว้เพียงเท่านี้นะครับผม